พิทักษ์ความเป็นธรรม นามองค์เทพบดี ทรงประทานพ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปทุมธานี
รแผ่บารมีปกป้องคุ้มภัย
มื้อนี้เป็นการรายงานผลการปฏิบัติงาน
ท่านเทพผู้ทรงธรรม ผู้หนุนนำ
ระหว่างวันที่สามสิบสิงหาคมถึงสาม
ข้าราชการไทย
กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
คือศูนย์รวมใจ
ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา
พวกเรา
มีผู้มาติดต่อราชการจำนวนทั้งสิ้น
ชาวแรงงาน
หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ราย
เทพบดีองค์กลางแทนรัฐบาลคือก
เพื่อขอรับบริการในด้านต่างๆได้แก่ ส่งเอกสารปรึกษาข้อกฎหมาย
ส
และยื่นคำร้องทุกข์
ร
มีลูกจ้างมายื่นคำร้องจำนวน
พระหัตถ์ซ้ายท่านหนอ
ยี่สิบสามราย
ทรงถื
เป็นเงินสามแสนสองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยยี่สิบ
อพระขันมัน
บาท ห้าสิบสตางค์
พระหัตถ์ขวานั้น
โดยพนักงานตรวจแรงงานได้ดำเนินการช่วยเหลือลูกจ้าง
ท่านทรง ประสาทพร
ให้ได้รับเงินตามสิทธิ์จำนวน สิบเก้า ราย
สองพระก
เป็นเงิน สองแสนสองหมื่นห้าพันเก้าร้อยสี่สิบแปดบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์
ร ใช้รักษาความเป็นธรรม
มีสถานประกอบกิจการยื่นเอกสารการหยุดกิจการชั่วคราว
เทพบดีเบื้องขวา พระหัตถ์ถือมวลสารา
ตามมาตราเจ็ดสิบห้า กรณีการหยุดกิจการบางส่วนจำนวน หกแห่ง
หมายความว่า
ลูกจ้างที่เกี่ยวข้อง สี่ร้อยห้าสิบสี่
นายจ้างทั่วไทย
คน วันที่ สามสิบ ถึง สามสิบเอ็ดสิงหาคม
เทพบดีเบื้องซ้าย
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายศักดิ์สินตุลาธร
พระหัตถ์ถือบิงและกุม
สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปทุมธานี มอบหมายให้เจ้าหน้าที่
ซึ่งหมายความถึง
ร่วมกับผู้แทนสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดปทุมธานี
แรงงานทั่วเมือง
และผู้แทนสำนักงานปปส. เข้าตรวจประเมินมาตรฐานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการมยส.
เทวดาสามองค์ ท่านทรง ฟุ้ง
ประจำปีงบประมาณ
เฟือง
พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
เปล่งรัศมีรุ่งเรือง
จำนวนสองแห่งได้แก่
อยู่เหน
การไฟืฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอลาดหลุมแก้ว
อลายเมฆา
ตำบลคูบางหลวง
สารประโยชน์ส่วนรวม
อำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานี
น้อมนำหลักคิดธรรมาภิบาลไทย
ประกอบกิจการผลิตพลังงานไฟฟ้า มีลูกจ้าง แปดสิบคน
ภารกิจรับใช้
และบริษัทไทย เอ็น เคพลาสติกจำกัด
ด้านความปลอดภัย
ตำบลบางขะแยง
คุ้มครองแรงงาน
อำเภอเมือง จังหวัดปทุมธานี ประกอบกิจการผลิตขวดและหลอดพลาสติก
แรงงานสัมพัน ธ์
มีลูกจ้างสองร้อยคนโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
สวัสดิการและมาตรฐานแรงงาน
อำเภอลาดหลุมแก้ว เข้าร่วมโครงการเป็นปีแรก
ภาคีรวมสืบสา
ส่วนบริษัทไทย
น
เอ็น เคพลาสติกจำกัด
ด้วยปณิธานชาวกสร
ได้ต่ออายุการรับรองซึ่งทั้งสองแห่งมีการเตรียมความพร้อมในการรับการตรวจประเมินเป็นอย่างดี จากการตรวจประเมินเอกสารประกอบ คณะกรรมการได้ชี้แจงและแนะนำให้สถานประกอบกิจการเพิ่มเติมเอกสารให้ครบถ้วน ตามข้อกำหนดมยส.ต่อไป วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ นายศักดิ์สินตุลาธร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปทุมธานี พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ ร่วมกับผู้แทนสถานทูตเมียนมา และผู้แทนมูลนิธิเครือข่ายส่งเสริมคุณภาพชีวิต แอล พี เอ็น ให้ความช่วยเหลือลูกจ้างคนงานก่อสร้าง อาคารผลิตยา ขององค์การเภสัชกรรม โดยผู้รับเหมาชั้นต้น ได้นำเงินมาจ่ายค่าจ้าง ค่าล่วงเวลาให้กับลูกจ้างจำนวน หกสิบสี่ คน รวมเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบบาท ยี่สิบแปดสตางค์
สารประโยชน์ส่วนรวม
ณแคมป์คนงานก่อสร้างตำบลบึงสนั่น
น้อมนำหลักคิด ธรรมาภิบาลไทย
อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี ในวันเดียวกันเวลาสิบนาฬิกา
ภารกิจรับใช้
นายศักดิ์สินตุลาธร
ด้านความปลอดภัย
สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปทุมธานี
คุ้มครองแรงงา น
มอบหมายให้เจ้าหน้าที่เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดปทุมธานี
แรงงานสัมพันธ์ สวัสดิการและมาตรฐานแรงงา
ครั้งที่สี่สิบสองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
น
ณ ห้องประชุมหนึ่งชั้นห้า
ภาคีร่วมสืบสาน
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดปทุมธานี
ด้วยปณิธานชาวกส
โดยมีนายพงศธร กาญจนจิตรา
ร
รองผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีเป็นประธาน
ภาคีร่วมสืบสา น ด้วยปณิธาน
วันที่ สองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ชาวก ส ร
เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายศักดิ์สินตุลาธร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปทุมธานี เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการกำหนดตัวชี้วัด และค่าเป้าหมายของผู้บริหาร กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ผ่านระบบการประชุมทางไกล วิดีโอคอนเฟอเรนซ์ แอปพลิเคชัน Zoom ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปทุมธานี โดยมีนายอภิญญา สุจริตตานันท์
พิทักษ์ความเป็นธรรม
อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุม
นามองค์ เทพบด
เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที
ี
นายศักดิ์สินตุลาธร
ทรงประทานพ ร
สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปทุมธานี
แผ่บารมีปกป้องคุ้มภัย
มอบหมายให้เจ้าหน้าที่เข้าร่วมประชุมคณะ
ท่านเทพผู้ทรงธรรม
อนุกรรมการ ศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์
ผู้หนุนนำ
จังหวัดปทุมธานี
ข้าราชการไทย
ครั้งที่สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
คือศูนย์รวมใจ
ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ ระบบ Zoom Meeting โดยมีนายพงศธรกาญจนจิตรา
พวกเรา ชาวแรงงา น
รองผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีเป็นประธานการประชุม
เทพบดีองค์กลางแทนรัฐบาลคือก
และในวันเดียวกัน นายศักดิ์สินตุลาธร
ส ร
สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปทุมธานี
พระหัตถ์ซ้ายท่านนอง
มอบใบประกาศให้แก่สถานประกอบกิจการ
ทรงถื อพระขันมัน
ที่แสดงความจำนงเข้าร่วมกิจกรรม ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด
พระหัตถ์ขวานั้น
ในสถานประกอบกิจการ
ท่านทรง
โครงการโรงงานสีขาวประจำปีงบประมาณพศ
ประสาทพ ร
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
สองพระก
และผ่านการประเมินจำนวนสี่
ร ใช้รักษาความเป็นธรรม
แห่ง ได้แก่ หนึ่ง บริษัท ฟราบิเนตจำกัด
เทพบดีเบื้องขวา
ประกอบกิจการผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์
พระหัตถ์ถือมวลสารา
สองบริษัทรักษาความปลอดภัย บานทิพย์หงส์ จำกัด ประกอบกิจการบริการรักษาความปลอดภัย
หมายความว่า นายจ้างทั่วไทย
สาม บริษัทซันฟลาวโทกาจิฟู้ด อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด
เทพบดีเบื้องซ้าย
ประกอบกิจการผลิตอาหารสำเร็จรูป สี่บริษัทศิลาลาย
พระหัตถ์ถือดิน
เอนจิเนียริ่ง
และดิน
จำกัด ประกอบกิจการขายส่งเครื่องจักรและเครื่องมือเครื่องใช้
ซึ่งหมายความถึง
ทั้งนี้สถานประกอบกิจการที่เข้ารับรางวัลได้ให้ความสำคัญในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการ จึงได้สนใจที่จะเข้าร่วมจัดทำมาตรฐานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการ มยส วันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา แปด นาฬิกา นายศักดิ์สิน ตุลาธร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปทุมธานี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการในสังกัดกระทรวงแรงงาน เข้าร่วมเยี่ยมชมและให้กำลังใจโครงการ Factory Sandbox ณ บริษัทนิเด็กโคปาน ประเทศไทยจำกัด ภายในนิคมอุตสาหกรรมนวนคร อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ทั้งนี้บริษัทนิเด็กโคปาน ประเทศไทยจำกัด ได้เข้าร่วมโครงการ Factory Sandbox และในวันนี้เจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลการุณเวชได้เข้าดำเนินการฉีดวัคซีนเข็มแรกให้แก่ลูกจ้างและคณะผู้บริหารของบริษัทรวมประมาณ เก้าร้อย คน โดยก่อนหน้านี้ลูกจ้างบริษัทได้เข้ารับการตรวจ พี ซี อาร์ Test ครบทุกคนแล้ว และจะเข้ารับการตรวจ เอ ที เค ในวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ต่อไป ในการนี้ผู้บริหารบริษัทได้นำคณะหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงาน เยี่ยมชมการดำเนินการทางสาธารณสุขของบริษัท ที่ได้ดำเนินมาตรการด้านสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด เพื่อยับยั้งและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และในวันเดียวกันเวลา สิบเอ็ด นาฬิกา นายศักดิ์สิน ตุลาธร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปทุมธานี เข้าร่วมงานแถลงข่าวเปิดตัว ปทุมครีเอเตอร์ ผลิตภัณฑ์นวัตกรรมต้นแบบเชิงพาณิชย์ จังหวัดปทุมธานี ในรูปแบบ Virtual Event ถ่ายทอดสดแบบ Live Streaming ผ่านแอปพลิเคชัน Zoom โดยมีนายจรูญศักดิ์ สิงหเดช รองผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีเป็นประธาน พร้อมด้วยส่วนราชการและหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมชมการถ่ายทอดสดผ่านระบบดังกล่าว และทางสสค.ปทุมธานี ยังมีการเติมตู้ปันสุขในทุกๆวัน โดยในตู้ประกอบด้วย หน้ากากอนามัย เจลล้างมือ น้ำดื่ม น้ำผลไม้ และบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับผู้มาติดต่อราชการ และประชาชนทั่วไปในช่วงการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า กันด้วยค่ะ ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า อย่าลืมสวมใส่หน้ากากอนามัย และพกเจลล้างมือ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า กันด้วยค่ะ และทั้งเบิดนี้เป็นการรายงานผลการปฏิบัติงานในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปทุมธานี
คือศูนย์รวมใจ
สวัสดีค่ะ
พวกเรา ชาวแรง
สสค.ปทุมธานี คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน
เทพบดีองค์กลาง